สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สุผู้สุคนครับพี่น้องมา อืม ขอโทษผู้บ่กินแอลกอฮอล์ บ่กินดิบนะครับ โอ้ ของมักครับพี่น้อง มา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  อุ้ย อันนี้เขาฮ้องว่าเนื้อเสือนะครับ เนื้อเสือแจ่วขมๆ เลยครับ อู้ นะครับ มา คนๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย อืม อืม โอ้ แบบดูถุงเลยครับ ฉ่ำๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ แทรกมันเลยครับ อืม อืม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ตัวนี้เสือกรอบนะครับ โอ้โห ต้องมีได้เอ็ดเบิร์ดนะครับ เสืออีกก็ได้ครับเบิร์ด โอ้ งามๆ เลยครับ เดี๋ยวเอาเนื้อเสือกรอบนะครับ มีเสือกรอบ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง เสือน้อยเขือกตมครับเนี่ย โอ้ สุดๆ ขออนุญาตเป๊กอีกครับ โอ้โห สุดยอดครับ โออิชิ เทสที่ เทสที่ เสือน้อยเกือกตม ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบบ่กินแอลกอฮอล์นะ เนื้อเสือกินได้บ่หลายครับ บ่คือตับ ตับกินได้หลายครับพี่น้อง โอ้ มา มากินนำเดียวครับ ครับเนี่ย โอ้ โอ้ แง่เลยพี่น้อง มา คำนี้ โอ้ โอ้